สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ Honda City 1.5S ปี 2009 นะครับ สีเงิน 1.5S ปี 2009 สีเงินนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับ ขอให้ดูรอบๆก่อน ภายนอกรถนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝั่งซ้ายด้านคนขับนะครับ ด้านคนขับ ยาวมาถึงด้านหลังนะครับ ด้านท้ายฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝาโปรงท้าย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง ฝั่งผู้นั่ง โดยสารด้านข้างคนขับ นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมเลยครับ ตามลำดับสเปคยาง เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็ก ยางปี 17 นะครับ คันนี้บอกก่อน คันนี้มีโหลดมานะครับ มีโหลดมานะครับ เป็นยางปี 17 ใส่ยางมาให้ที่ 158/55 R16 นะครับ ขอบ 16 185/55 R16 นะครับ ทั้ง 4 ล้อ ทั้ง 4 ล้อนะครับ สเปคเดียวกันมีโหลดมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นโช้คหรือเปล่า ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ เป็นสปริงโหลดนะครับ โช้คเดิม สปริงโหลดโช้คเดิมนะครับ ทั้ง 4 ต้น ทั้ง 4 ล้อนะครับ 4 ด้าน ปลายท่อซิ่ง วัยรุ่นชอบ ปลายท่อซิ่งนะครับ เสียงไม่ดัง เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู เสียงไม่ดังนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่นั่งผู้โดยสารด้านในนะครับ ฝั่งคนขับ เบาะหนังสีครีมนะครับ ภายในสีครีม ตัดกับสีดำนะครับ คอนโซลสีดำ กระจกไฟฟ้านะครับ 4 บานนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูภายหน้า รถกันคอนโซลนะครับ คอนโซลสีดำนี่คอนโซลสีดำนะครับ อันนี้เป็นตัว S นะครับ ช่องแอร์นะครับ4ช่อง มาตรฐาน 4ช่องนะครับ หน้าปัดนะครับพวงมาลัย power H แดงนะครับ เป็น H แดง ปุ่มปรับอากาศนะครับระบบ ปรับอากาศ ระบบเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเล่น CD นะครับ MP3 ถัดลงมาก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ถัดลงมาเป็นเกียร์อัตโนมัติ ถัดลงมาจากเกียร์ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ พร้อมช่องวางแก้วน้ำ3ช่องนะครับ ช่องวางแก้วน้ำ3ช่องนะครับ ผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ ข้าง ช่องเก็บของนะครับเกหน้า ก็ทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดกันครับ โอเค นี่นะครับ หน้าปัดของ Honda City นะครับ ตรงกลางใหญ่ๆกลมๆเห็นชัดเจนนะครับ ไฟสีส้ม เป็นตัววัดความเร็วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตัววัดรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ พร้อมไฟแบต และก็น้ำมันเครื่องนะครับ พอสตาร์ทเดี๋ยวก็จะดับนะครับ ด้านขวา ซูมเข้าดูใกล้ๆนิดนึง ด้านขวาก็จะเป็น ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ PRND ไล่ลงไปนะครับ ไฟเปิดประตูเข็มขัดนิรภัยไฟเบรกมือ และด้านขวาสุดที่เป็นเข็มนั้นก็จะเป็นบอกวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ด้านซ้ายก็จะเป็น ระบบปัดน้ำฝน ด้านขวาก็จะเป็นเปิดปิดไฟหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับทั่วไป เดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับ โอเค ระบบ อื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ AC ไฟฟ้านะครับ ระบบความเย็น ระบบปรับต่างๆ เดี๋ยวไปดู ที่นั่งโดยสารด้านหลังกันครับ มาถึงที่นั่งโดยสาร ด้านหลังนะครับ เบาะแถว2เบาะหนังเช่นกันนะครับสีครีม ดูสะอาดตานะครับ รักษาง่าย ฝั่งนู้นก็จะเป็น กระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับฝั่งขวาก็กระจกไฟฟ้าเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกัน ตอนนี้ก็มาถึงที่เก็บสัมภาระภายใน ด้านหลังนะครับท้ายรถง่ายๆ ก็กว้างๆกว้างขวาง ความจุก็เยอะนะครับ เก็บได้เยอะพอสมควรไม่มีติดแก๊สนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ ช่องอะไรช่องยางอะไรนะครับ บอดี้ภายใน นะครับ ไม่มีอะไรรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆดูน็อตนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้าย อาร์ตต่างๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ เซ็นเซอร์ถอยหลัง นี่ มาถึงด้านท้ายก็ต้องฟังเสียงท่อกันหน่อย นี่นะครับเสียงท่อ ไม่ดังนะครับ ไม่ได้ดังปุ๊บป๊าด วัยรุ่น ใช้ขนาดนั้นเสียงกำลังพอดีครับนุ่มนวล เสียงเพราะครับ ก็มาถึงด้านหน้านะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ขออภัยครับภายในห้องเครื่อง ภายในห้องเครื่องนะครับ ดูโดยรวมกันครับ ภาพโดยรวมภายในห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง iVTEC นะครับ เครื่อง iVTEC 1,500 cc นะครับ 1,500 cc เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับตัวนี้ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ เครื่อง iVTEC เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ให้กำลังสูงสุดที่ 120 แรงม้านะครับ กำลังสูงสุด 120 แรงม้า ก็แรงใน ระดับเขาครับ Honda เขา มาให้แนวทางนี้อยู่แล้ววัยรุ่นจะชอบ เพราะว่าความแรง 120 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด เครื่อง 1,500 cc นะครับ นี่ก็โดยรวมนะครับฝากระโปรงหน้านะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็จะโดยประมาณคร่าวๆลูกค้าต้องเข้ามาดูรถดูตัวจริงครับ ถึงจะเห็นภาพ อันนี้ก็เป็นภาพวิดีโอแต่ไม่ได้ตกแต่งแต่อย่างใดนะครับเป็นภาพสดๆเป็นภาพสดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคากัน นะครับราคาคันนี้นะครับราคาขายไว้ที่ 289,000 บาทนะครับ Honda City 1.5S ปี 2009 นะครับ 289,000 บาทนะครับ วัยรุ่นได้ไปคุ้มครับเปลี่ยนล้ออย่างเดียวสวยแล้วครับ 289,000 บาท ผ่อนอยู่โดยประมาณนะครับ 5,600 บาทนะครับ 5,600 บาท 72 งวด 5,600 บาท 72 งวดนะครับ เครดิตดี เครดิตดีนะครับ ออกรถ 15,000 บาท เครดิตดีออกรถ 15,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเดี๋ยวผมจะ ใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับของทางร้าน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูรถ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ เบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับชื่อร้านนะครับกวงเสงนะครับ อยู่ริมถนนรามคำแหงนะครับ มุ่งหน้ามาจากลำสาลีนะครับก่อนถึงแยกมีนบุรี ระหว่างซอยรามคำแหง159ถึง159/1นะครับหลังป้ายรถเมล์ครับ จุดสังเกตง่ายๆป้าย PSI นะครับ PSI ปุ๊บก็จะเจอเต็นท์รถเลย นะครับ กวงเสงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้ครับ 289,000 บาทคุ้มค่าสุดๆปี 2009 นะครับ ผ่อนอยู่โดยประมาณนะครับ 5,600 บาท 72 งวด รายละเอียดการติดต่อต่างๆเดี๋ยว ลงไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนำรถอะไรมานำเสนอ ฝากคุณลูกค้ารอติดตามมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ